พิธีไหว้ครูและทำบุญโรงเรียนเทศบาล สี่ วัดศรีบัวบาน เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนเทศบาล สี่ วัดศรีบัวบาน จัดพิธีไหว้ครูและทำบุญโรงเรียน ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้รับเกียรติจาก ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยนายมนัสพงศ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมพิธีทำบุญโรงเรียนเทศบาล สี่ วัดศรีบัวบาน และมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียน ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนเทศบาล สี่ วัดศรีบัวบาน